สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดมีรายงานว่าการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครนมีความไม่แน่นอน หลังจากสื่อสารจากรัฐบาลทรัมป์เกี่ยวกับข้อเรียกร้องของประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูติน มีความสับสนและไม่ชัดเจนหลายครั้ง ขณะเดียวกันประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศเตรียมพบหารือกับปูตินที่รัฐอลาสก้าในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ซึ่งได้รับเสียงตอบรับจากเจ้าหน้าที่รัสเซีย พร้อมกับการกล่าวอ้างถึงสิทธิทางประวัติศาสตร์ของรัสเซียในดินแดนดังกล่าว ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่รัฐบาลทรัมป์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับข้อเรียกร้องหยุดยิงของรัสเซียแตกต่างกันถึง สี่ แบบ โดยมีรายงานจากสื่อเยอรมนีว่านายสตีฟวิตคอฟทูตพิเศษของสหรัฐประจำตะวันออกกลาง เข้าใจผิดในข้อเสนอของปูตินระหว่างการประชุมเมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา ได้แก่ หนึ่ง ข้อเสนอที่เข้าใจผิดว่าวิตคอฟเข้าใจว่าปูตินเสนอให้รัสเซียถอนทัพออกจากภูมิภาคซาโปริเซียและเคอร์ซอนที่ยึดครองอยู่ เพื่อแลกกับการที่ยูเครนถอนทัพออกจากภูมิภาคโดเนตส และข้อเสนอหยุดยิงจากการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและการโจมตีระยะไกล สอง คำพูดของทรัมป์ ประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งน่าจะได้รับข้อมูลจากวิตคอฟได้แจ้งแก่เจ้าหน้าที่ยูเครนและยุโรปในวันเดียวกันว่า ปูตินจะถอนทัพออกจากซาโปริเซียและเคอร์ซอน เพื่อแลกกับการที่ยูเครนยกพื้นที่บางส่วนในภูมิภาคโดเนตสที่ยังไม่ถูกยึดครองให้รัสเซีย สาม การแก้ไขข้อมูล หนึ่งวันให้หลังวิตคอฟได้แก้ไขคำพูดของทรัมป์ โดยระบุว่ารัสเซียจะถอนทัพและตรึงกำลังในภูมิภาคซาโปริเซียและเคอร์ซอน แต่ในวันที่ แปด สิงหาคม วิตคอฟก็กลับมาให้ข้อมูลใหม่ว่าข้อเสนอเดียวที่มีให้ยูเครนถอนทัพฝ่ายเดียวจากภูมิภาคโดเนตสเพื่อแลกกับการหยุดยิง สี่ รายงานล่าสุดมีรายงานจากสำนักข่าวของยูเครนว่าปูตินอาจเสนอถอนทัพออกจากพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของภูมิภาคคาคีฟและซูมีเพื่อแสดงเจตนาดี แต่ยังคงต้องการให้ยูเครนยกดินแดนโดเนตสที่เหลือให้ทั้งหมด จากความสับสนทั้งหมดนี้สิ่งเดียวที่ชัดเจนคือปูตินยังคงยืนกรานให้ยูเครนถอนทัพออกจากพื้นที่ที่เหลือในภูมิภาคโดเนตสซึ่งถือเป็นป้อมปราการป้องกันหลักของยูเครนตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ และเป็นอุปสรรคสำคัญในการรุกคืบของรัสเซีย เมื่อยูเครนและยุโรปเสนอข้อตกลงโต้กลับเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ยูเครนและยุโรปได้ยื่นข้อเสนอโต้กลับแก่เจ้าหน้าที่สหรัฐ โดยเน้นย้ำว่าการหยุดยิงอย่างสมบูรณ์จะต้องเกิดขึ้นก่อนการเจรจาเรื่องดินแดนใดๆ ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางที่ทรัมป์เคยเสนอไว้ นอกจากนี้ข้อเสนอดังกล่าวยังระบุว่าการแลกเปลี่ยนดินแดนใดๆ ต้องเป็นไปในลักษณะต่างตอบแทน และยูเครนต้องได้รับการค้ำประกันความมั่นคงที่แข็งแกร่ง เพื่อป้องกันการรุกรานในอนาคต ในขณะที่การเจรจามีความวุ่นวายทางรัสเซียได้แสดงความยินดีกับการประกาศว่าประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีปูตินจะพบกันที่รัฐอลาสก้าในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ โดยเจ้าหน้าที่รัสเซียหลายรายได้กล่าวอ้างถึงความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์และสิทธิของรัสเซียในอลาสก้า ซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียก่อนถูกขายให้สหรัฐในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนสถานการณ์อื่นๆ ยูเครนยังคงปฏิบัติการโจมตีด้วยโดรนระยะไกลอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม มีรายงานว่าโดรนของหน่วยความมั่นคงของยูเครน โจมตีคลังเก็บโดรนซาเฮดของรัสเซียในสาธารณรัฐตาตาสถาน และยังมีการก่อวินาศกรรมใกล้กับฐานทัพอากาศในแคว้นครัสโนดา บล็อกเกอร์ทหารของรัสเซียอ้างว่ากระทรวงกลาโหมได้ปรับเปลี่ยนผู้บัญชาการกองกำลังภาคเหนือ โดยถอดพลเอกอเล็กซานเดอร์ลาปิน และแต่งตั้งพลเอกเยฟเกนี นิกิฟอรอฟ เข้ามาแทนที่หลังลาปินถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เรื่องความล้มเหลวในการสร้างเขตกันชนในยูเครน ส่วนสถานการณ์แนวรบคูเปียน ยูเครนรุกคืบสกัดการโจมตีของรัสเซีย รายงานล่าสุดระบุว่ากองกำลังยูเครนสามารถรุกคืบในพื้นที่ทางเหนือของเมืองคูเปียนได้สำเร็จ ขณะที่กองทัพรัสเซียยังคงพยายามโจมตีอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ของแนวรบ จากการตรวจสอบฟุตเทจทางภูมิศาสตร์ที่เผยแพร่เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พบว่ากองกำลังยูเครนสามารถยึดคืนพื้นที่ และรุกคืบไปทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองคินดาชิปกา ซึ่งตั้งอยู่ทางเหนือของเมืองคูเปียน ในทางกลับกัน มีรายงานที่ยังไม่ได้รับการยืนยันจากบล็อกเกอร์ชาวรัสเซียว่ากองกำลังของตนสามารถยึดสถานีรถไฟตะวันออกเฉียงเหนือของคูเปียนได้แล้ว ส่วนในด้านแนวรบที่ซีเวิร์ด รัสเซียยังคงปฏิบัติการโจมตีทางตะวันออกเฉียงเหนือของซีเวิร์ดใกล้กับฮีโฮริปกาและเซริเบนการวมถึงพื้นที่อื่นๆ แต่ยังไม่มีรายงานยืนยันการยึดพื้นที่เพิ่มเติม แม้จะมีบล็อกเกอร์ทหารรัสเซียอ้างว่ามีการรุกคืบจากดีโบวาไปยังเซริเบนกาก็ตาม ส่วนแนวรบของชาชิปยากองทัพรัสเซียยังคงพยายามโจมตีบริเวณชาชิปยาอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไม่สามารถรุกคืบได้ โดยโฆษกกองพลที่ สิบเอ็ด ของยูเครน ยืนยันว่ากองกำลังยูเครนยังคงรักษาตำแหน่งส่วนใหญ่ของเมืองไว้ได้ และการระดมยิงปืนใหญ่ของยูเครนสามารถสกัดการโจมตีของรัสเซียที่มุ่งหน้าไปยังเมืองคอนสแตนติโนปกาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านแนวรบของตอเรส รัสเซียยังคงเปิดฉากการโจมตีในหลายพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของตอเรส โดยกระทรวงกลาโหมรัสเซียอ้างว่าสามารถยึดเมืองยาบูนิปกาได้สำเร็จ และบล็อกเกอร์ทหารรัสเซียยังอ้างว่าสามารถยึดเชอร์บินิปกาได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามข้อมูลดังกล่าวถูกโต้แย้งจากบล็อกเกอร์บางรายที่ระบุว่าการอ้างสิทธิ์ดังกล่าวยังเร็วเกินไปต่อมาหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ของกองพันโดรนยูเครนในพื้นที่ตอเรสเปิดเผยว่ากองกำลังรัสเซียได้ปรับเปลี่ยนยุทธวิธี โดยหันมาใช้รถหุ้มเกราะเป็นเพียงเครื่องมือในการลำเลียงทหารราบเข้าสู่แนวหน้า และไม่ได้คาดหวังว่ารถเหล่านั้นจะสามารถรอดกลับไปยังแนวหลังได้ ซึ่งเป็นผลมาจากการสูญเสียรถหุ้มเกราะจำนวนมากในปี สองพันยี่สิบสี่ นอกจากนี้รัสเซียยังคงหันมาใช้ทีมจู่โจมขนาดเล็ก และยานพาหนะภาคพื้นดินไร้คนขับ ในการโจมตีแนวป้องกันของยูเครน ส่วนแนวรบโปครอฟกองกำลังรัสเซียยังคงโจมตีอย่างหนักในทิศทางโปครอฟ โดยมีรายงานว่ามีจำนวนกำลังพลเหนือกว่ากองทัพยูเครน โดยโฆษกกองกำลังดนีโปรของยูเครนระบุว่ากองกำลังรัสเซียได้เพิ่มความถี่ในการโจมตี ขณะที่หน่วยโดรนของศูนย์เทคโนโลยีไร้คนขับของรัสเซียกำลังก่อกวนระบบโลจิสติกส์ของยูเครน และแนวรบอื่นๆ ได้แก่ แนวรบโนโวปาฟริกากองกำลังรัสเซียยังคงปฏิบัติการโจมตีแต่ไม่สามารถรุกคืบได้ มีรายงานว่ากองกำลังยูเครนได้ทำการโจมตีโต้กลับในบางพื้นที่ แนวรบเวลีโคมิคไฮลิปกากองกำลังรัสเซียยังคงโจมตีอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีบล็อกเกอร์ทหารอ้างว่ามีการรุกคืบ หนึ่ง กิโลเมตรไปยังโคมีชูวาคา แต่ยังไม่มีการยืนยัน
ส่วนข่าวต่อมานะครับ กองทัพยูเครนได้เปิดเผยภาพกองพลทหารราบยานยนต์ที่ หกสิบสาม ได้ทำการสกัดกั้นการโจมตีของกองทัพรัสเซียที่ใช้จักรยานยนต์จำนวนมากในพื้นที่ใกล้กับเมืองทอสเก้ในแคว้นโดเนตเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา การโจมตีครั้งนี้มีรายงานว่ารัสเซียได้ส่งทหารพร้อมกับสิ่งมอเตอร์ไซค์มากกว่า ยี่สิบห้า คัน บุกเข้าหาแนวตั้งรับของยูเครนอย่างรวดเร็ว แต่ว่าพวกเขาก็ถูกหยุดยั้งด้วยการโจมตีแบบผสมผสานทั้งจากโดรนแบบ เอฟ พี วี ปืนใหญ่สนาม และอาวุธอื่นๆ รวมถึงการสนับสนุนจากกองพลทหารราบยานยนต์ที่ สี่สิบ และ สี่สิบห้า ของยูเครน กระทรวงกลาโหมของยูเครนได้เผยภาพวิดีโอที่แสดงเห็นว่าวินาทีการจู่โจมของรัสเซียนั้นถูกทางการของยูเครนทำลายลงอย่างสิ้นเชิง โดยระบุว่าความพยายามนี้เป็นอีกหนึ่งการโจมตีที่ไร้ผลของรัสเซีย และตอกย้ำประสิทธิภาพการประสานงานของหน่วยรบในสนามรบยูเครน แม้ว่าการใช้จักรยานยนต์ในแนวหน้าจะไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่การบุกเป็นกลุ่มใหญ่แบบนี้ถือว่ามีความเสี่ยงสูง และมักตกเป็นเป้าหมายอย่างง่ายดายต่อการโจมตีด้วยอาวุธความแม่นยำสูง และโดรนโจมตีแบบ เอฟ พี วี ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมพวกเรากันอีกเช่นเคย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ